ความคิดไม่ว่าบวกหรือลบ มีผลต่อปฏิกิริยาภายในร่างกาย และปฏิกิริยานั้นสามารถติดต่อไปยังคนใกล้ชิดได้ จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่า ใครที่อารมณ์ดีคิดบวกอยู่เสมอ มีแต่คนอยากอยู่ใกล้ นั่นก็เพราะสารแห่งความสุขที่หลั่งออกมาในคนอารมณ์ดี ได้ไปเหนี่ยวนำให้เซลล์ในร่างกายคนรอบข้าง หลั่งสารแห่งความสุขสูงขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง ส่วนคนที่คิดลบ บางครั้งอาจทำเป็นคนคิดบวก จะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เพราะเขาไม่มีทางหลอกเซลล์ในร่างกายของตัวเองและของคนอื่นๆได้ ขณะที่คิดลบ เซลล์ในร่างกายทั้งของตนเองและคนอื่นๆ มักติดต่อสื่อสารกันเรียบร้อยแล้ว และส่งสัญญาณลบถึงกันโดยตรง นิกกี้ Powerful Mind ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ดีๆ เพื่อเพิ่มพลังใจ พลังกาย และพลังปัญญา ขอนำเสนอ แปด วิธีคิดดีแบบนี้ ชีวิตพุ่งทะยานแน่นอน ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง Nikki Powerful Mind นะคะ มาติดตามกันต่อไปนะคะว่าทำไมคนเราถึงต้องคิดดี เพื่อให้ชีวิตดีขึ้น การคิดลบนั้นมีผลแต่จะทำให้เราเกิดทัศนคติที่ไม่ดี คนอื่นก็มองเราไม่ดีได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ การคิดดีย่อมทำให้คนที่อยู่ใกล้เรานั้น อยากอยู่ใกล้ อยากติดต่อสื่อสารกับเรา อยากพูด อยากคุยกับเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะ วิธีที่หนึ่งของการเป็นคนที่คิดดีนะคะ หนึ่ง ชีวิตมีทิศทางที่กำหนดไว้แล้วตามรางแห่งความรู้สึก ความรู้สึกเป็นเรื่องของจิต ความคิดเป็นเรื่องของสมอง แต่ทั้งสองสิ่งนี้เกี่ยวพันกันอย่างแนบแน่น เพราะความรู้สึกเกิดขึ้นจากการรวมตัวของความคิดจำนวนมากนั่นเอง ความคิดเป็นดาบสองคม คิดดีก็มีประโยชน์มหาศาล คิดไม่ดีก็เกิดโทษมหันต์ ความคิดสามารถส่งพลังออกมาภายนอกได้ ก็ต่อเมื่อความคิดนั้นได้เปลี่ยนแปลงเป็นความรู้สึกแล้ว มนุษย์เรามีสิ่งล้ำค่าอย่างหนึ่งที่คอยดูแลควบคุมอารมณ์ ความรู้สึกตลอดไปจนถึงความคิด สิ่งนั้นก็คือสติสัมปชัญญะ ความคิดบวกมีแรงดึงดูดความคิดบวกทำให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ รวมทั้งได้รู้จักคบหากับมิตรสหายที่ดี สุขภาพร่างกายดี ในทางตรงกันข้าม ความคิดลบก็มีแรงดึงดูดความคิดลบ หากคิดไม่ดี โอกาสที่ได้พบกับสิ่งที่ไม่ดีก็มีเพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงศัตรู และแม้สุขภาพร่างกายของตนเองก็เช่นเดียวกัน สอง ความคิดส่งผลต่อเซลล์ทุกเซลล์ในทุกระบบของร่างกาย และสามารถส่งผลไปถึงเซลล์ของคนอื่นๆได้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เซลล์ในระบบประสาท ดังนั้นจงพยายามคิดบวกอยู่เสมอ และผู้ที่คิดบวกอยู่เสมอ สามารถเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ แม้แต่ในสิ่งที่เป็นลบก็ตาม เพราะฉะนั้น ถ้าทุกคนมีความคิดที่ดี มีทัศนคติที่ดีที่เป็นบวก ก็ย่อมทำให้บุคคลนั้นมีพัฒนาการที่ดีขึ้น และสามารถเป็นบุคคลที่น่านับถือ น่ายกย่องได้จากผู้อื่นได้โดยง่ายนะคะ สาม ในแต่ละวันคุณรับอิทธิพลจากแรงดึงดูดของความคิดคนอื่นๆอยู่ตลอดเวลา จงพยายามกำหนดสติ คัดเลือกเฉพาะความคิดในทางบวกให้เข้ามามีอิทธิพลต่อคุณ สติสัมปชัญญะคือสิ่งที่จะช่วยคัดว่าสิ่งใดเป็นบวกหรือลบ ควรรับเข้ามาหรือไม่ ดังนั้นคุณสามารถที่วางทิศทางชีวิตของตัวเองได้ สี่ จงบอกตัวเองเสมอว่าคุณสามารถกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองได้ ชีวิตเป็นไปตามพลังความรู้สึก แม้ว่ามีความรู้สึกบางอย่างที่เป็นกรรมเก่าฝังใจ อยู่ในภวังค์จิตก็ตาม คุณก็สามารถใช้ความคิด ซึ่งเป็นกรรมปัจจุบันไปเปลี่ยนแปลงได้ ความรู้สึกเกิดจากความคิดจำนวนมากที่มาหลอมรวมกัน ดังนั้นในแต่ละวัน ขอให้พยายามคิดดีอยู่เสมอ ทำซ้ำๆ ย้ำลงไปจนเกิดเป็นความรู้สึกใหม่ที่ดี เพื่อให้ไปลบล้างความรู้สึกลบที่ผุดขึ้นมาจากภวังคจิตของตนเอง ห้า การให้คือการเพิ่ม ไม่ว่าสิ่งที่ให้เป็นลบหรือบวก ถ้าให้ลบกับคนอื่น ลบในตัวคุณเองก็เพิ่มมากขึ้นด้วย ถ้าให้ส่วนที่เป็นบวกกับคนอื่น บวกในตัวคุณก็เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณให้วิทยาทาน ให้ความรู้เป็นทาน ขณะที่คุณให้ จิตวิญญาณของคุณก็จะเข้ามารับสิ่งนั้นด้วย ยิ่งให้ยิ่งเก่ง ยิ่งสอนยิ่งรู้ ยิ่งเรียนยิ่งฉลาด ยิ่งบริจาคยิ่งรวย หก หากคุณรู้สึกโกรธใครสักคน จงหมั่นคิดถึงแต่ในทางความดีของเขา ในที่สุด ความรู้สึกโกรธก็จะจางหายไปเอง ความรู้สึกเป็นเรื่องของจิต แต่ความคิดเป็นเรื่องของสมอง คุณห้ามความรู้สึกไม่ได้ แต่ห้ามความคิดได้ ความคิดกับความรู้สึกแยกส่วนกัน ถ้ารู้สึกลบแล้วคิดบวก ก็เหมือนน้ำที่ราดลงบนกองไฟ แต่ถ้ารู้สึกลบแล้วยังคิดลบ ก็เหมือนกับการราดน้ำมันลงบนกองไฟ เจ็ด จงพยายามฝึกมองส่วนบวกที่ซ่อนอยู่ในลบ ฝึกจนเกิดความสามารถพิเศษ เพราะคนที่จะเป็นอัจฉริยะได้ต้องมีความสามารถพิเศษนี้ สิ่งลบๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันมีมากมาย ขอจงพยายามใช้ปัญญาเข้าไปวิเคราะห์ ในวิกฤตย่อมมีโอกาส คนคิดบวกย่อมเห็นบวกที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่เป็นลบ แต่คนที่คิดลบ จะเห็นส่วนลบ แม้สิ่งนั้นจะเป็นบวกก็ตาม แปด ขอให้ระลึกไว้ว่า ทุกๆคนมีแก้วสารพัดนึกอยู่ในตัว เพียงแต่บางคนเท่านั้นที่สามารถนำมันขึ้นมาใช้ได้ เพราะต้องมีเคล็ดลับบางอย่าง ซึ่งเคล็ดลับนี้ก็คือ ขอ เชื่อ รับ ซึ่งอยู่ในกระบวนการของกฎแห่งจักรวาล หรือกฎแห่งแรงดึงดูดนั่นเอง ถ้าเราขอแล้วจะได้ ถ้าเราหาแล้วจะพบ ขอให้มีความเชื่อแล้วทุกท่านจะได้รับสิ่งที่ท่านต้องการในทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคิดลบต่อเหตุการณ์ใด ก็ดึงดูดให้เหตุการณ์นั้นเกิดซ้ำขึ้นอีกครั้ง เพราะฉะนั้นคุณจึงเห็นคนล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายครั้ง นั่นเป็นเพราะยังไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงวิธีคิดนั่นเอง นิกกี้หวังว่า แปด วิธีคิดดีแบบนี้จะทำให้ทุกท่านสามารถใช้ชีวิตที่เป็นการคิดบวก จะส่งพลังงานที่ดีๆต่อทุกท่านนะคะ และทำให้ชีวิตของทุกท่านพุ่งทะยานไปสู่เป้าหมายที่ต้องการไว้ได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ Have a powerful mind สวัสดีค่ะ